เขาเดินเข้าออกในซอยทุกวันก็ถูกคนต่างรักใครเขาทุกๆตอนเช้าแต่งตัวไปเรียนไม่เคยจะเกจะขาด พ่อแม่ภูมิใจ
อีบอส
เดี๋ยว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 อะไรของมึงวะ
มึงเอาไม้ระนาดมาเล่นอย่างนี้ได้ยังไง ของเขามีครูบาอาจารย์
ของมีครู ไหนว่าครูกูไม่เห็นเลย
ก็พวกมึงใช้เอาไว้เรียนกันไม่ใช่เหรอ
แล้วนี่มันของใคร
ของมึง
เออของกูไงเดี๋ยวมึงพูดมากถ้ามึงแอบหลับนะกูเอาไม้แทงตูดพวกมึงเอง
สักวันนรกจะกินกระบาลพวกมึงคอยดูเถอะพวกมึงจะเจอดี
เออ ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินเว้ย วันทูที่ก็
อืมอืมเออ อีนี่ก็อีกคนนึง
อะไรอะไร
เอามาใส่เต้นกันอย่างนี้ได้ไงของมีครูบาอาจารย์ แล้วเอามาใส่เต้นกันเหมือนมดโดนน้ำร้อนลวกเลยอีนี่
ทำไม ก็กูเป็นดาว TikTok กูเต้นอย่างนี้ของกูทุกวันค่ะ อ๋อที่มึงมาว่ากูเนี่ยมึงอิจฉากูใช่ไหมไม่สวยเหนื่อยหน่อยนะจ๊ะหนู
เอาอะไรมาอิจฉาคะ มึงเห็นกูอย่างเงี้ยกูก็มีผู้ชายกับเขานะคะ
ถ้าระดับมึงมีผู้ชายอะระดับกูอะขวัญใจผู้ชายทั้งโลกละค่ะ
เออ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 เดี๋ยวกูขึ้นไปก่อนเดี๋ยวกูขึ้นไปเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวตามไปนะสายละ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวตามไปอัพ TikTok แป๊บนึงสวยไหมอันนี้
โอเคโอเค
อุ๊ยปังมากมึงเลิศอืม
คลิปกู ปังไหม สวยมึง
ลงจ้า
เฮ้ย ไอ้แบงค์ มึงหลบไปดิ มึงเห็นไหมกูเข้าไม่ได้เนี่ย
มึงก็เดินอ้อมข้อด้านหลังดิวะ
กูขี้เกียจอ้อม มึงมีปัญหาปะ
โคไอ้บอสเขี่ยวเกินไปก็บาหมอกนี่ก็นี่ไม่ได้
มึงเงียบไปไอ้ตี
เฮ้ย ไกลแค่เนี้ย มึงก็เดินอ้อมดิวะ
สรุปมึงจะไม่หลบใช่ไหม ได้
เออผมบอกนะ
เฮ้ย มึงข้ามได้ยังไงวะ ของมีครูนะเว้ย
พวกมึงสองคนพูดเชี่ยอะไรกันเนี่ย เมื่อกี้อีแนนซี่ก็พูดกับกูแบบเนี้ยไร้สาระ
อ่านักศึกษาทุกคน วันนี้คุยมาต่อเพลงกันนะ พร้อมกันหรือยัง
พร้อมครับ
โอเค งั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ
อ่านักเรียนนั่งที่ให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้ยังมีนักศึกษาไม่ได้เอาผ้าแดงมานะ สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะคะลูก อ่ะนั่งที่ให้เรียบร้อยเลยค่ะ อ่ะบอกฉันค่ะ
นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ
อ่ะจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์ที่แล้วครูต่อท่าอะไรไปบ้าง
อะไรวะมึง กูไม่ได้อยากเรียนเลยรู้งี้กูนอนพัก
เดี๋ยวครูจะให้เรานะคะ มีเวลาทบทวนและเดี๋ยวครูจะเรียกสอบโอเคไหมคะ
มึงก็พูดมาก ก็กูขี้เกียจกูจำไม่ได้
โอ้ยเรียนเรียนไปเถอะ
เดี๋ยวเราแยกย้ายไปซ้อมได้เลยค่ะ
มึงกูต่อท่าอะไรวะ กูจำไม่ได้
โอ้ยเดี๋ยวมึงก็ตามตามกูไปแล้วกัน มึงเดี๋ยวโดนครูด่าละมึงอะ
เออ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 
เดี๋ยวมาก็เปียก
เออ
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 เนี่ยเดี๋ยวครูก็มาตามท่าให้
เรื่องทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยงามแสงเดือนมาเยือนส่องลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนส่องลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุก
อ่ะวันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยอย่าลืมอย่ามาช้าอย่ามาสาย เพราะวันนี้เนี่ยครูจะมีทดสอบด้วยนะครับ
ครับ นักศึกษาเคารพ ขอบคุณครับ เฮ้ย เฮ้ยเขาจะไปไหนกันต่อวะ เออ กูว่ากูจะกลับหอว่ะ ง่วงชิบหายเลย คือแบบครูแม่งสอนไม่รู้เรื่องเลย
เออ งั้นเดี๋ยวกูไปหาอะไรกินกับไอ้ตีก่อนนะเว้ย เฮ้ยไปกันไหม
เออ
ไปไหม
ไปไปไป
พาไปตัว เออ
เออ งั้นก็ออกไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ไป
ครูสอนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ปวดหัวชิบหายเลย ขอนอนก่อนละกัน ช่วย เชี่ยฝันเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฟิร์นเตรียมชุดงานวันนี้ยัง
นี่ไงเตรียมแล้ววางไว้เนี่ย
แล้วทำไมมาวางไว้อย่างนี้อ่ะ
โอ๊ยก็มันเกะกะก็เตรียมให้แล้วก็ดีแล้วไหม
สั่งอะไรแล้วชอบเถียงแล้วก็บอกว่าถูกต้องตลอดเลย ทำไมไม่วางข้างบนไว้ดีๆล่ะ
โอ๊ยอยากเอาไว้ที่สูงก็เอาไปไว้เองงั้นน่ะไม่ว่าง เอาวางไว้ไหนก็วางไปอยากเอาวางไว้ข้างบนก็เอาไปวางเอง
แบบนี้ตลอดเลยอ่ะ
โอ๊ย มึงไปเที่ยวหน้ามอกันไหมไปดูเสื้อผ้าสวย
ไปดิถ้าเก็บเสื้อผ้าเสร็จอะ
ๆโอเค โอ้รีบไปเถอะเดี๋ยวฝนตก
ต้องจัดดีๆเดี๋ยวอาจารย์ด่า ได้ไหม
ได้ละได้ละ
โอเค
ไปไปรีบไปเถอะ โอ้มึงฝนจะตกแล้วเนี่ย
เออก็ต้องรีบไปแล้วแหละ
เดี๋ยวแป๊บนึงเอากุญแจก่อน เฮ้ยมึง กุญแจรถกูไม่มีว่ะ
อ้าวเหรอ
สงสัยกูลืมไว้ข้างบนแน่เลย
โอเค
แป๊บนึงนะ
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวกูขึ้นไปเอาก่อน
เออเอองั้นเดี๋ยวรอตรงนี้แล้วกันรีบๆมาแล้วกันล่ะ
เจ้าก็กรีด
สวัสดีครับครู
อ้าวสวัสดีสวัสดี อ่ะมีอะไร
พอดีว่าผมมีเรื่องจะปรึกษาครูสักเรื่องหนึ่งครับ คือเมื่อคืนผมฝันแปลกๆมีผู้ชายตัวสูงใส่ชุดไทยจะเข้ามาทำร้ายผมครับ
แล้วเราเนี่ยได้ทำอะไรที่ไม่ดีไว้หรือเปล่า
จะไม่หลบใช่ไหมได้
เฮ้ย มึงข้ามได้ยังไงวะของมีครูนะเว้ย
นั่นไง แล้วคนที่เธอเห็นเนี่ย คล้ายคนในรูปนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
มีครูคนหนึ่ง เขาเป็นครูของที่นี่นั่นแหละ แต่วันนั้น เขาได้ซ้อมระนาดอยู่ในห้องนี้ เขาไม่สบายหนักมาก แต่เขาก็มีใจรักการเล่นดนตรีไทย และสุดท้าย เขาก็ได้เสียชีวิตคาเครื่องดนตรีที่เขารัก ถึงเขาจะไม่ใช่ครูเทพ แต่เราก็ได้ว่าเขาเป็นครูดนตรีเช่นกัน อ่างั้นเดี๋ยวครูทำพิธีขอขมาให้เรานะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราด้วย
ครับครู
ครูขา หนูรู้แล้วนะคะ ต่อไปหนูจะรู้จักที่ต่ำที่สูงของครูบาอาจารย์ จะไม่ลบหลู่ และหนูจะขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยของเราให้คงอยู่สืบไปค่ะ
ฝันเชี่ยแล้วเนี่ย แม่นครับ
งั้นเดี๋ยวครูทำพิธีขอขมาให้เรา ถือว่าเป็นสีสิริมงคลแก่ตัวเราด้วยนะ อ่างั้นเดี๋ยวครูจะทำพิธีของขอขมาให้เรา
มา
ถึงเขาจะไม่ใช่ครูเทพ
ชัดเลย
อ่างั้นเดี๋ยวครูทำพิธีขอขมาให้เรา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราด้วย
ครับหนึ่งเทคเจ็ดครับ มา ว่าแล้ว
ยัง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  อ่าอ่า